มาดูทิศทางของอุตสาหกรรมเหล็กไทยนะคะในโอกาสครบรอบ 25 ปี สถาบันเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทยก็มีการจัดสัมมนาขึ้นมาในหัวข้อ ความท้าทายของอุตสาหกรรมเหล็กไทยในบริบทใหม่ค่ะ โดยในงานนี้นะคะนายวิโรจน์ โรจน์วัฒนชัย ผู้อำนวยการสถาบันเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทยก็บอกว่า ปัจจุบันไทยใช้เหล็กเฉลี่ยปีละ 19 ล้านตัน คิดเป็นมูลค่าถึง 5 แสนล้านบาท โดยการค้าเหล็กสำเร็จรูปของไทยช่วงครึ่งปีแรกของปี 2566 นำเข้าทั้งสิ้น 5,890,000 ตัน ขยายตัว 5.7% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาคิดเป็นมูลค่ากว่า 28,000 ล้านบาท ขณะที่กำลังการผลิตของอุตสาหกรรมเหล็กภายในประเทศอยู่ที่ 32% เพราะฉะนั้นไทยยังมีกำลังการผลิตเหลืออีกเป็นจำนวนมาก และในปีนี้สหภาพยุโรปเริ่มใช้มาตรการปรับราคาคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดนของสหภาพยุโรป เพื่อเก็บภาษีเหล็กที่ปลดปล่อยคาร์บอนสูงในกระบวนการผลิต ป้องกันการนำเข้าสินค้าที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงเข้าไปในสหภาพยุโรป หรือมาตรการ CBAM เพราะฉะนั้นก็จะทำให้สินค้าเหล็กส่วนหนึ่งไม่สามารถส่งออกไปยังสหภาพยุโรปได้ อุตสาหกรรมเหล็กของไทยก็ต้องปรับตัวนะคะ ด้วยการส่งเสริมให้มีการผลิตสินค้ามูลค่าสูง เช่น มาตรการ Made in Thailand ซึ่งจะช่วยให้เกิดการจ้างงานและมีเงินหมุนเวียนภายในประเทศ นอกจากนี้ยังควรปรับปรุงกฎหมายให้สามารถใช้มาตรการตอบโต้ผู้ผลิตผู้ส่งออกที่หลบเลี่ยงการชำระอากรให้เกิดขึ้นจริง ตามหลักสากลเช่นเดียวกับหลายประเทศอีกด้วยค่ะ